ตำรวจรวบอดีตนักปั้นชื่อดังหลอกขายฝันเหยื่อกว่า 10 ราย ความเสียหาย 10 ล้านบาท จับอดีตนักปั้นชื่อดัง สืบนครบาลรวบอดีตนักปั้นชื่อดังหลอกขายฝันเหยื่อที่อยากจะเข้าสู่วงการบันเทิงกว่า 10 ราย ความเสียหาย 10 ล้านบาท ตามนโยบายของพลตำรวจเอกต่อศักดิ์ สุขวิมล ผบ.ตร.และพลตำรวจโทธนาชูวงศ์ รองผบ.ตร.เร่งรัดปราบปรามจับกุมกลุ่มบุคคลหลอกลวงฉ้อโกงประชาชน รวมถึงกลุ่มบุคคลที่มีชื่อเสียงในวงการบันเทิงที่ขายความฝันและโอกาสให้แก่เด็กที่อยากจะเข้าสู่วงการบันเทิง หลอกลวงให้ผู้ปกครองที่สนใจให้สมัคร และอ้างว่าสามารถที่จะนำพาเด็กประกวดเดินแบบและถ่ายแบบ ทั้งในไทยและต่างประเทศ โอนเงินให้แก่ทางกลุ่มบุคคลดังกล่าวเป็นจำนวนรายละกว่า 100,000 ถึง 200,000 บาท อันเป็นการสร้างความเดือดร้อนและความผิดหวังให้แก่เด็กและเยาวชนที่มีความฝัน โดยชุดลาดตระเวนออนไลน์สืบนครบาลรับแจ้งเรื่องร้องเรียนจากกลุ่มผู้ปกครองที่ตกเป็นเหยื่อในพื้นที่ทั่วกรุงเทพมหานครจำนวนหลายรายว่า มีอดีตนักปั้นซึ่งเป็นที่รู้จักในยุคปี 2562 ได้เปิดเพจเฟซบุ๊กชื่อว่า Top Model 2022 ชักชวนให้ผู้ปกครองที่สนใจนำบุตรหลานเข้าสมัครประกวดการเดินแบบและถ่ายภาพ เพื่อเป็นบันไดเข้าสู่วงการบันเทิง โดยหลอกลวงให้ผู้ปกครองโอนเงินค่าใช้จ่ายในการสมัครและค่าเดินทางไปเดินแบบและถ่ายภาพ ทั้งในและต่างประเทศเข้าบัญชีธนาคารของตน แต่พอถึงกำหนดนัดหมายก็มิได้เป็นไปตามข้อตกลงที่ให้ไว้ จนมีกลุ่มผู้ปกครองจำนวนหลายสิบรายได้รับความเสียหาย รวมมูลค่ากว่าเกือบ 10 ล้านบาท จนกระทั่งเมื่อวันที่ 21 ตุลาคม 2566 เจ้าหน้าที่ชุดสืบสวนนครบาลได้แกะรอยติดตามและสืบสวนอย่างต่อเนื่องจนกระทั่งสามารถจับกุมตัว นายจรุงศักดิ์อายุ 51 ปี บุคคลตามหมายจับศาลอาญาที่ จจาน 3143/2566 ลงวันที่ 19 กันยายน 2566 กระทำความผิดฐานร่วมกันในข้อหาฉ้อโกงประชาชน ร่วมกันในข้อหานำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ซึ่งข้อมูลความอันเป็นเท็จ ข้อมูลคอมพิวเตอร์ปลอม โดยน่าจะเกิดความเสียหายแก่ผู้อื่นหรือประชาชน จากการสอบถามผู้ถูกจับให้การภาคเศษ โดยรับว่าตนได้เปิดบริษัท ท็อปโมเดล ไทยแลนด์ จำกัดจริง ในฐานะกรรมการผู้จัดการและเปิดเพจเฟซบุ๊กชื่อว่า ท็อปโมเดล 2022 ในลักษณะสาธารณะ พร้อมทั้งประกาศข้อความชักชวนว่า รับสมัครประกวดเดินแบบเด็กและเยาวชน เพื่อเข้าสู่วงการบันเทิง โดยมีการเสียค่าสมัครประกวดเดินแบบค่าแรกเข้า จากนั้นได้มีการติดต่อพูดคุยกับผู้ปกครองว่ามีงานเทรนนิ่งเดินแบบและมีงานประกวดเดินแบบทั้งในและต่างประเทศ หากผู้ปกครองท่านใดสนใจ จะต้องโอนเงินค่าใช้จ่ายค่าเดินทางในการเดินแบบให้ทางบริษัทตนเสียก่อน โดยอ้างว่าทางผู้ปกครองจะได้รับเงินค่าจ้างในการเดินแบบหลังจากเสร็จงาน แต่ผู้ถูกจับอ้างว่าเกิดปัญหาและข้อขัดข้องในการติดต่อประสานงานในเรื่องการเดินทางและกับทางเจ้าภาพผู้จัดการประกวด เนื่องจากเป็นช่วงสถานการณ์แพร่ระบาดของโรคโควิด-19 จึงไม่สามารถนำเด็กและผู้ปกครองไปเข้าร่วมการประกวดดังกล่าวตามที่สัญญาได้ จนเป็นเหตุให้บริษัทของตนเกิดปัญหาทางการเงิน และได้ปิดตัวลงในช่วงปลายปี 2565 ต่อมาถูกเจ้าหน้าที่สืบนครบาลจับกุมได้ นำส่งพนักงานสอบสวน สน.มักกะสัน เพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป จากการสืบสวนของเจ้าหน้าที่ พบว่าผู้ต้องหาได้เปิดบริษัทท็อปโมเดล จำกัด และเปิดเพจเฟซบุ๊ก ในลักษณะเปิดเป็นสาธารณะประชาชนทั่วไปสามารถเข้าถึงและมองเห็นได้ มีการประกาศข้อความชักชวนว่ารับสมัครประกวดและเดินแบบเด็กและเยาวชน เพื่อเข้าสู่วงการบันเทิง จากนั้นเมื่อมีผู้ปกครองบุตรหลานสนใจทักไปหาผู้ถูกจับกุม จากนั้นผู้จับกุม จะทำการชักชวนสมัครประกวดโดยเสียค่าใช้จ่ายแรกเข้าเพื่อเทรนนิ่งเดินแบบตามห้างสรรพสินค้าชื่อดัง ย่านพระราม RCA โดยคิด ค่าสมัครแรกเข้าเด็กคนละ 1,000 บาท ต่อมาจากนั้นผู้ถูกจับได้มีการชักชวนให้ผู้ปกครองนำบุตรหลานให้ร่วมเข้าประกวดการเดินแบบและถ่ายแบบในงานประกวด Miss International เพื่อเข้าสู่วงการบันเทิงณห้างสรรพสินค้าชื่อดังย่านพัทยา โดยจะต้องเสียค่าสมัครประมาณ 5,000 บาทต่อคน อีกทั้งยังต้องโอนค่าใช้จ่ายต่างๆ อาทิค่าประกันงาน ค่าสปอนเซอร์ ค่าเดินทางเข้าประกวดประมาณ 40,000 ถึง 50,000 บาทต่อผู้เข้าประกวด 1 คน ไม่รวมผู้ติดตาม โดยผู้ถูกจับอ้างว่า ทางผู้ปกครองจะได้รับเงินคืนหลังจากเสร็จสิ้นการประกวด หากเป็นกรณีที่ผู้ถูกจับชักชวนให้ผู้ปกครองนำพาบุตรหลานเข้าประกวดเดินแบบในต่างประเทศอาทิ ประเทศฮ่องกง สิงคโปร์ เป็นต้น จะต้องเสียค่าใช้จ่ายของผู้ปกครองในการติดตามบุตรหลาน ท่านละประมาณ 10,000 ถึง 20,000 บาท อีกทั้งทางผู้ถูกจับอ้างว่าทางผู้ปกครองจะได้รับเงินค่าจ้างเดินแบบให้แก่บุตรหลานคืน คนละประมาณ 10,000 ถึง 20,000 บาท โดยไม่มีค่าใช้จ่ายเด็กแต่อย่างใด หลังจากที่ผู้ปกครองได้โอนค่าใช้จ่ายดังกล่าวให้แก่ผู้ถูกจับ ผู้ถูกจับได้เชิดเงินหลบหนี อีกทั้งซ้ำร้ายพบว่าเมื่อถึงกำหนดนัดหมายผู้ปกครองพร้อมบุตรหลานบางราย ได้เดินทางไปรอขึ้นเครื่อง เมื่อสอบถามทางสายการบินกลับพบว่าไม่มีการจองการเดินทางดังกล่าวแต่อย่างใด และไม่สามารถติดต่อกับผู้ถูกจับได้ อันเป็นการทำลายความหวังความฝันของเด็กและผู้ปกครองอย่างแสนสาหัส ด้วยอุบายและพฤติกรรมหลอกลวงของผู้ถูกจับดังกล่าวข้างต้น เป็นเหตุให้มีผู้ปกครองต่างหลงเชื่อ โดยอาศัยความน่าเชื่อถือและความไว้วางใจของผู้ปกครอง ที่คาดหวังให้บุตรหลานของตนเข้าสู่วงการบันเทิง ต่างโอนเงินให้แก่ผู้ถูกจับเป็นจำนวนรายละกว่า 100,000 ถึง 200,000 บาท พลตำรวจตรีธีระเดช ธรรมสุธี ผบก.สสบชน.จึงฝากประชาชนไปยังกลุ่มผู้ปกครองบุตรหลาน ซึ่งคาดว่าตกเป็นเหยื่อและได้รับผลกระทบของกลุ่มบุคคลดังกล่าว สามารถแจ้งและสอบถามมายังกองบังคับการสืบสวนสอบสวน กองบัญชาการตำรวจนครบาล อีกทั้งยังขอเตือนภัยไปยังผู้ปกครองและบุตรหลานที่มีความฝันในการเข้าสู่วงการบันเทิงทุกท่าน ควรตรวจสอบและพิจารณาให้ถี่ถ้วน รอบคอบเสียก่อน เพื่อไม่ให้ตกเป็นเหยื่อของกลุ่มมิจฉาชีพดังกล่าว และหากพบเบาะแสของกลุ่มมิจฉาชีพลักษณะนี้ สามารถแจ้งเข้ามาที่เพจสืบนครบาล ได้ตลอด 24 ชั่วโมง แม้จะไม่เป็นคดีอุกฉกรรจ์ แต่หากเป็นคดีที่ประชาชนเดือดร้อนเราทำทันที ตามนโยบายของพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมล ผบ.ตร.